ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้เนี่ยผมขอฝากให้ทุกคนกดไลค์กันด้วยนะครับเชื่อผมเถอะครับว่าการกดไลค์เนี่ยมันง่ายกว่าการลงไปวิดพื้นประมาณสามสิบรอบนะครับผมแล้วก็สาเหตุที่ช่วงนี้ผมไม่ได้ลงคลิปนะครับเพราะผมเนี่ยไม่ได้นั่งเล่นเกมอยู่บ้านนะครับก็ผมไปทำงานพาร์ทไทม์นะครับผมนะอยู่ร้านอาหารนะครับก็ตามนั้นแหละทุกคน โอเคนะครับผมวันนี้อยู่กับผม Somtank นะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับสคริปต์ Somtank ที่ใช้ฟาร์มตังแดงนะครับผมได้นะครับฟาร์มเงินแดงนั่นแหละทุกคนก็ก่อนที่จะไปฟาร์มนะครับนี่ผมก็ขอให้ทุกคนเนี่ยจำค่าเงินของผมไว้นะครับนี่ค่าเงินตรงซ้ายบนตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมกลัวทุกคนไม่เชื่อเนี่ยผมจะทำการซื้อของให้ดูนะครับว่ามันเป็นเงินจริงๆนะครับมันไม่ใช่การตัดต่ออะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับนี่เห็นไหมทุกคนมันซื้อของได้นะแบบเนี้ยโอเคมาเดี๋ยวเราไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าสคริปต์ของผมเนี่ยจะมีอะไรให้ใช้บ้างนะครับผมฟังก์ชันจะมีอะไรบ้างแล้วก็สคริปต์ของผมเนี่ยจะสามารถใช้ได้ดีหรือเปล่านะครับผมนะโอเคไปดูกันเลย let's go โอเคนะครับผมตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาในตัวเกมแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะ run สคริปต์กันเลยนะครับผมนะ โอเคนะครับพอ run สคริปต์ขึ้นมาเนี่ยหน้าต่างก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมนี่นะครับผมนะก็จะมีปุ่มเปิดหมอกนะครับผมที่ช่วยให้ลื่นขึ้นนะครับผมนะคือแบบผมไปเห็นสคริปต์ของฝรั่งบางสคริปต์คือเขาจะทำแบบให้มันเป็นจอมืดนะครับจะได้ไม่ต้องแบบเออ render ทรัพยากรที่ไม่จำเป็นนะครับผมนะประมาณนั้นนะแต่ก็มีคนในที่มาถามว่าแบบเออถ้าผมทำผมจะทำเป็นแบบให้จอมืดหรือจะทำเป็นแบบให้เห็นภาพผมก็เลยคิดว่าเออเพื่อความสนุกให้มันมันเห็นภาพดีกว่านะครับก็สามารถเลือกได้นะผมว่าเราจะเปิดหมอกให้มัน render หรือเปล่าถ้าเราแบบอยาก เอ เอฟ เค ไว้ก็เปิดปิดหมอกไว้ก็ได้นะครับผมนะแบบให้มันไม่ต้อง render ในทรัพยากรที่ไม่จำเป็นประมาณนั้นนะครับตรงนี้ก็จะมีปุ่มลิงก์ Discord นะครับผมกับลิงก์ YouTube เป็นของผมนะครับผมนะก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมในลิงก์ Discord นี้นะครับผมจะให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่ามันเก็บยังไงนะฟาร์มยังไงนะครับก็มันจะเก็บไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับอ่ะประมาณนั้นแหละนะครับ โอเคนะครับผมตอนนี้เนี่ยผมก็ตายแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูตรงหน้าล็อบบี้เลยนะครับผมว่าผมจะมีตังค์เท่าไหร่นะครับผมนะก็ก่อนที่เราจะเริ่มเกมเนี่ยผมจำได้ว่าผมมีประมาณผมมีพันสองร้อยแปดสิบกว่าๆนะครับนี่เห็นไหม พอเรามาล็อบบี้รอบนี้นะครับหลังจากที่เราฟาร์มมานะครับเราได้มาพันสามกว่าๆนะครับก็เป็นไงครับโอ้สคริปต์อย่างตึงนะครับโอเคก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมว่าผมจะเอาสคริปต์อะไรมารีวิวนะครับก็อย่าลืมเข้าลิงก์ Discord มาพูดคุยกันนะครับผมนะก็ว่างๆผมจะไปสิงในนั้นนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม